สวัสดีค่ะ คุณครูวาทินีบวงเริ่มค่ะ หัวหน้างานวัดผลและประเมินผล งานวัดผลและประเมินผลมีหน้าที่ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จัดสอบเพื่อคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีค่ะ สอง จัดสอบปลายภาคเรียนในทุกๆรายวิชา สาม จัดการประเมินมาตรฐานวิชาชีพสำหรับนักเรียนระดับชั้น ปวชสาม และ ปวสสอง ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาค่ะ สี่ นักเรียนทุกคนจะต้องเข้ารับการสอบปลายภาคเรียนในทุกๆรายวิชา โดยนักเรียนจะต้องมีเวลาเรียนไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของรายวิชานั้นๆค่ะ ห้า นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะจะได้รับรหัสผู้ใช้งานระบบ สทศูนย์สอง ออนไลน์ และระบบ อาร์ เอ็ม เอส เพื่อที่จะได้เข้าไปดูข้อมูลส่วนตัว ตารางเรียน และดูผลการเรียนด้วยนะคะ หก การเทียบโอนผลการเรียนรู้ เมื่อเปิดภาคเรียนแล้ว นักเรียนที่มีความประสงค์จะโอนผลการเรียนที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วด้วยเกรด สองจุดศูนย์ นะคะ เช่นกรณีไหนบ้าง กรณีที่นักเรียนย้ายสถานศึกษา ย้ายสาขา ย้ายหลักสูตร หรือขอกลับเข้ามาเรียนใหม่นะคะ เจ็ด ผลการเรียนนะคะที่เป็นตัวเลขจะมีอยู่ทั้งหมด แปด ระดับนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า และ สี่ ค่ะ แปด ผลการเรียนที่เป็นตัวอักษรนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ตัวผอผึ้งหมายถึงนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม และได้รับการประเมินให้ผ่านนะคะ ตัวที่สอง มผ หมายถึงนักเรียนเข้ารับการประเมินแล้วแต่ไม่ผ่านหรือไม่ได้รับการประเมินนะคะ ก็คือไม่ผ่านก็จะได้ผลการเรียนเป็นมผ ส่วนตัวที่สาม ขอรอ หมายถึงขาดเรียน คำว่าขาดเรียนหมายถึงนักเรียนจะไม่สามารถเข้ารับการประเมินความรู้ในการสอบปลายภาคเรียนได้นะคะ หมายความว่านักเรียนมีเวลาเรียนไม่ถึงร้อยละแปดสิบของรายวิชานั้นๆนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ขอสอ หมายถึงขาดขาดสอบนะคะ ก็คือนักเรียนไม่เข้ารับการประเมินความรู้ในปลายภาคเรียน ก็คือไม่เข้าสอบปลายภาคนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่มีเหตุอันจำเป็น นักเรียนจะต้องลงทะเบียนเรียนในรายวิชานั้นใหม่นะคะ และตัวสุดท้ายก็คือมส มส หมายถึงไม่สมบูรณ์ ก็คือนักเรียนไม่ส่งงาน ไม่เข้ารับการ สอบในรายวิชานั้นๆ เช่นการเก็บคะแนนนะคะ นักเรียนจะได้ผลการเรียนเป็นมผแต่สามารถแก้ไขผลการเรียนได้นะคะ ในกรณีนี้ เก้า การแก้ไขผลการเรียนค่ะ กรณีที่นักเรียนได้ผลการเรียนเป็น ศูนย์ มส มผ นักเรียนจะสามารถติดต่อขอแก้ไขผลการเรียนได้ เมื่อวิทยาลัยประกาศผลการเรียน นักเรียนจะต้องติดต่อที่งานวัดผลเพื่อขอรับแบบฟอร์ม เพื่อแก้ไขผลการเรียนนะคะ แล้วติดต่อคุณครูผู้สอนในรายวิชาที่นักเรียนติดศูนย์ มส หรือมผ เพื่อที่จะขอแก้ผลการเรียนนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องรับผิดชอบและติดตามข่าวสาร หากนักเรียนไม่ติดต่อนะคะ ผลการเรียนของนักเรียนจะกลายเป็นศูนย์ ซึ่งในรายวิชานั้นๆ นักเรียนจะต้องลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนใหม่นะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่จะเลื่อนระดับชั้น นักเรียนจะต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมในแต่ละระดับชั้นนะคะ ไม่ต่ำกว่า สำหรับปวชหนึ่งนะคะ ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ปวชสอง ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ปวชสาม ต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ นักเรียนถึงจะจบการศึกษาในระดับชั้น ปวช สำหรับ ปวสหนึ่ง ต้องมีผลการเรียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า และสุดท้ายนะคะ ปวสสอง จะต้องมีผลการเรียนไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ถึงจะสำเร็จการศึกษาในระดับชั้น ปวส ค่ะ สุดท้ายนะคะ หากมีข้อสงสัยใดๆ ให้นักเรียนติดต่อได้ที่งานวัดผลและประเมินผลค่ะ ขอบคุณค่ะ